พร้อมยัง
จะไหวเหรอวะพี่
มึงอยากอยู่หน้าหรืออยากอยู่ท้าย
ได้หมดอ่ะ
เอาลงมาก่อน
แม่งหนักเลยนะพี่
เออเบาแต่หา
โอ้ยเบาตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ยเบา
ช้าๆนะเดี๋ยวลื่น
มึงอาจจะช้าหน่อยเดี๋ยวกูลื่น <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ
เออช้าๆหน่อยช้าหน่อย เห็นไหมบอกแล้วสบายต้องมันออกกำลังกายเข้าใจเปล่าสองพนอเนี่ยจะได้มีแรงยกเรือ สวัสดีครับผมพบกับผมตุ้ม TSF นะครับวันนี้นะครับผมมากับสองพระหน่อนะฮะพระหน่อแรกนะครับอาจารย์บีนะครับกับอีกพระหน่อหนึ่งก็คืออาจารย์หนิงนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์หนิงนะครับฝาก channel ด้วยชื่อช่องอะไร
ฝากช่องคนตกปลา KTP ไว้ด้วยนะครับ
ครับช่องคนตกปลานะครับแล้วก็อาจารย์บีนะครับกำลังจะมีช่องนะฮะ
น้องใหม่ครับ จานบี Channel ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปลงเร็วๆนี้ติดตามกันด้วยนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เสนานะครับจังหวัดอยุธยานะฮะหมายนี้นะครับบอกเลยว่าไม่เคยมีใครมาตกเหมือนกันเป็นการสำรวจหมายครั้งแรกของพวกเรานะครับก็เลยเอาเรือมาลงกันนะฮะซึ่งเปอร์เซ็นต์แห้วเนี่ยผมตีให้เลย 90% นะฮะเปอร์เซ็นต์ได้นี่แค่ 10% นะครับปลาที่เราจะหวังที่จะได้นะครับก็จะมีปลาช่อนนะครับปลากระสูบนะครับแล้วก็ปลาชะโดนะฮะที่มีโอกาสจะเจอนะฮะส่วนอุปกรณ์วันนี้นะฮะที่ผมมานะครับนี่ครับวันนี้ผมก็เตรียมมา3เซตนะครับของไดว่าหมดเลยนะครับก็จะเป็น รอกที่ผมใช้ประจำเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเหยื่อฟ้าลั่นนะฮะ บอกเลยว่าหมายที่นี่นะฮะเปิดซิงป่ะจานหนิง
เปิดซิงครับ
ถ้าบอกเปิดซิงนี่รู้สึกว่าใจแป้วเลยวะโอกาสแห้วนี่ 90% วันนี้ก็ผมก็หวังว่าจะได้ปลาช่อนสัก2ตัวแล้วกันนะฮะจะได้ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยฟลุกๆหน่อยอาจจะเจอชะโดนะฮะปลากระสูบนี่คิดว่าโอกาสเจอมีไหม
กระสูบนี่น่าจะเจอง่ายกว่าปลาอื่นถ้าถามผมนะ
เดี๋ยวอาจจะได้ลุ้นกระสูบแล้วกันนะฮะ
ลำนู้นนะพี่
มาตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการสำรวจหมายนะครับบอกเลยหมายที่นี่ไม่เคยมานะฮะเราจะไม่รู้ว่าจุดไหนมีตัวไม่มีตัวนะฮะแต่เราก็จะลองใช้ความสามารถกับประสบการณ์นะฮะลองตามหาปลาดูแล้วกันนะครับ เวลาเราออกหมายตกปลาที่แบบไม่เคยตกมันจะมีความตื่นเต้นนะ
มันก็ใช่มันเป็นอะไรใหม่ๆไง
เหมือนเล่นเกมแล้วเป็นด่านใหม่อะ
อะไรประมาณนั้น
ที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ไม่รู้จะเจออะไรบ้างแต่มันมีคำว่าแห้วอ่ะที่กดบังคับจิตผมอยู่อ่ะ หลอนน่ะ
คำว่าแห้วนี่แค่พูดเบาๆก็เจ็บนะ
โหเจ็บมาก
<laughs> อันนี้คันชุดแรกที่จะมาใช้นะครับในการเล่นพวกเหยื่อตกปลากระสูบนะครับนี่จะเป็นคันรีเบเลียนนะครับกับรอกอัลฟานะครับเพราะรู้สึกว่าเวลาใช้คู่กับปลั๊กนี่มันค่อนข้างสนุกเลยนะฮะใครได้ก่อนถือว่าปลดล็อกนะ
อย่าเพิ่งซัดเครื่องมาได้บอก เฮ้ยกัดผมแล้วนะเห็นไหม
กระสูบเหรอ
เออ ตรงตอหม้อเลย
เฮ้ยหลอนหรือเปล่า
เฮ้ย รู้ได้นะ ตึกเลย น้ำม่วนเลยนี่ นี่ไง ตัวเบลอเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไล่กัดผม2 ทีแล้ว ใหญ่เป็นโลอ่ะ
เฮ้ยโมแล้วจานหนิง
ไม่รอดไปเลยวะอย่างหล่อเลยพี่ใหญ่จริงตัวเมื่อกี้
เฮ้ย บางทีการนอนน้อยก็เป็นอาการหลอนอย่างหนึ่งนะ
แล้วนอนอยู่
อันนี้จุดที่เราเน้นเราจะเน้นตามตอหม้อเดียวเลยนะฮะเน้นพวกกระสูบเฝ้าตอหม้อ ถ้าใครตกสายแม่น้ำจะรู้ว่ามันจะเป็นจุดแรกที่เราสามารถหาตัวมันได้นะฮะ เห็นซุ้มไผ่แล้วใจสั่น บึ้มสักทีเลยบึ้มมาเลย
ถ้ามีตัวต้องตึงแล้วนะ
ต้องพุ่งออกมาแล้ว
แต่ผมว่ามันมีเลยวะพี่
เรายังไม่รู้ยังหาไม่เจอแม่งอยู่แนวไหนไง
ใช่
ยังไม่รู้สไตล์ไง ลุงครับแถวนี้เคยเห็นปลาชะโดแถวไหนบ้างไหมครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยฮะแล้วกระสูบอะครับ
สูบมีทั่วไปตัวไม่ค่อยใหญ่
อ๋อมีทั่วไปใช่ป่ะครับ แสดงว่าชะโดน่าจะเป็น rare item
ไม่บอกกระสูบมีทั่วๆไปใช่ไหมก็แสดงว่าเยอะ
หาเรื่อยๆแต่เอาแต่อยู่เป็นแหล่ง เป็นที่ไง อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นไงบ้าง
มันจะมีสะพานอีกไหม
สะพาน น่าจะต้องย้อนไปทางนู้น
เหรอ
ที่เราลงเมื่อกี้เป็นไอ้บ้านโพใช่ไหม
ใช่วัดบ้านโพ
ตอนนี้มีสะพานอยู่สองฝั่งอ่ะอันที่เราเห็นที่แรกที่บอกว่ามีแพปลาคือสะพานตรงเสนาปะ
อ่าฮะ
ระยะทางพอๆกันอ่ะ
กลับไปทางนี้เหรอ งั้นไปทางนี้ก่อนพี่ตามน้ำไปก่อน
แต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้เดี๋ยวกูลองคำนวณดูก่อนนะ 1.5 กิโลตีไปเอาตามโค้งน้ำ2 โลอ่ะ เฮ้ยเจอเหลี่ยมช่อนสวยว่ะ เราต้องเอาทางถนัดของเราก่อน เน้นปลาช่อนก่อน มา กัดเลยนั่นไง ปลาอะไรวะ
ช่อนนะดิ
ใช่ช่อนเหรอ
ใช่โผล่มา
กัดเหมือนกระสูบเลยวะ เฮ้ย อยู่ปลาอะไรวะ
ช่อน
ช่อนเหรอเฮ้ยติดกิ่งไม้วะ โดนแล้วน่าจะเป็นปลาช่อนอะ ไม่อยู่หนิง
อ้าวหลุดเหรอ อยู่นี่นะ
อยู่ที่ไหนหลุดแล้ว
กวาดกระเด็นขนาดนั้นนะ
มันไอ้นี่ไงผมเซ็ตเบรกกระสูบไว้
อ๋อ ปืดเลยใช่ไหม
ฟืดเลย
โอ้โหเสียดายครับจานตุ่ม
โอ้โหแม่งลืม ฟาดหัวเสามันเลย มาเลยพี่กระสูบ นี่ไงลูกปลาอีกแล้ว
ตีจังหวะนี้อาจจะโดน โหลม
นี่ไงโดนแล้วหนิง
อยู่นี่
อยู่ อยู่อยู่
มีตัวเดียวเหรอวะ
อยู่อยู่อยู่เฮ้ยจะวิ่งเข้าเสาวะ
โดนแล้วโดนแล้วกระสูบ
ถอยเรือให้หน่อย เยี่ยม นี่ไง
ตีปัก
โอเค สายประมาณเกือบโลได้เกือบโลได้ เอ้ยแล้วนี่เห็นไหมเหยื่อลอดแห้วของกู ไอมานะครับ โลได้ว่ะตัวนี้
อ้าวหลุดพอดี
มาเชื่อนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับกระสูบไซส์สักโลกว่าได้ตีจังหวะเดียวเลยเมื่อกี้ลูกปลาไล่แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบว่าที่มันจะกัดง่ายสุดคือจังหวะนี้เลยตอนที่กระสูบไล่กัดลูกปลานะฮะไซส์โลกว่าได้สวยๆครับวันนี้ผมมาถึงแล้วนะครับแม่น้ำน้อยนะครับอำเภอเสนานะครับอยุธยานะฮะ ไม้เดียวโดนเลย ไป เชือก เรียบร้อย
จะพามาเชื่อซะหน่อย
โอ้โหดีนะเคยตกมาก่อนแถวบ้านมีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่
นี่แหละโลกมันเป็นความโหดร้ายตรงนี้แหละ โลกของนักตกปลาทีเนี้ย
มันเคยมีสุภาษิตอย่างหนึ่งอะเคยได้ยินเปล่า
ว่า
ความไวเป็นของปีศาจเว้ย <laughs> เข้าใจไหมหนิง
เข้าใจ
<laughs> เอาเรียมไหน นี่ไงโอ้โหอย่าเฮ้ยแม่งใหญ่เลย หนิงหนิงหนิง
โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วจานหนิงโดนแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร่มร่มใจร่มร่มใจร่มร่ม
ล่มนะ
ใจร่มร่มใจร่มร่ม
โดนแล้ว หัวเสาปากหัวเสา
เฮ้ยสวิงมาสวิงมา
ไซส์ครึ่งโลไซส์ครึ่งโล
จะช้อนเองหรือจะให้ผมช้อนให้
จานช้อนให้ดีกว่า
มา เดี๋ยวกูจะเอาให้หลุดเลย
จะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เฮ้ย เรียบร้อยครับอาจารย์หนิง วันนี้เราเจ้ากันแล้วนะ
โอเค
ไม้ต่อไปนี่ ผมตกแล้วนะ
โอเคจ้า
ถือว่านี้วินวินกันทั้งคู่แล้วนะฮะใครจะหาแต้มเพิ่มต่อไปได้ก็ รอลุ้นดูแล้วกันนะครับ นี่โอ้โหครับ
มาแล้ว
กัดเร็วกี่นะตัวนี้กัดปลั๊กนะครับในที่สุดอาจารย์หนิงก็ปลดล็อกแล้วนะครับกระสูบเสนาอยุธยานะฮะหมายที่แบบว่าไม่เคยมานะฮะพวกเราก็มาได้ตัวกันที่นี่นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณยังไม่เที่ยงนะครับ
อ่า
11:30 อยู่นะครับคิดว่ายังพอน่าจะพอลุ้นหาได้อยู่ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับผม มาลองลุ้นดู
ที่เดิม
ไม่มาว่ะ
ไม่อยู่แล้วว่าไม่
ฝูงแตก
เดี๋ยวมันก็มา มันอยู่กันตั้งหลายตัว
เฮ้ยหนิง
เฮ้ยตาม
ตามมาขึ้นมาเริ่มเลยว่ะ ยังตามมาอยู่ตามมาอยู่แกว่งเลยแกว่งแกว่ง
เฮ้ย โดนนะ
อัดไปก่อนนะขอตีกันไว้หนึ่ง
เอาเลยตัวเล็ก
เผื่อมีฝูงอยู่เผื่อมีฝูงอยู่ จานหนิง2ตัวติดเลยนะฮะ
แซงว่ะนี่ถ้า
เฮ้ย
สองตัวช่างรวมกันมีสิทธิ์ใกล้เคียงนะ
เขาก็นับตัวที่ใหญ่สุดแล้ววะ
ฮึบ เฮ้ยผมนับจำนวนว่ะพี่เวลาเนี้ย
เอ้ยอะไรวะ
กระสูบแม่น้ำน้อย
2แต้มติด
อันนี้ก็ สะใจนิดๆน่ะคือแซงอาจารย์ตุ้มแล้วแต่ว่า
แต่ตัวมันเล็ก
เอาจริงๆนะอาจารย์ตุ้มเหมือนอ่อนให้ไม่ตีอ่ะให้ผมตีอ่ะ
ตัวมันเล็กไง
รู้ว่าจะพูดแบบนี้เลยแหละ
ใช่พอตอนแรกเราก็เกรงใจอาจารย์หนิงไงกลัวเห็นแบบว่าแบบเอ้ยยังไม่ได้ปลากลัวแบบ
เห็นไหม
เห็นทำหน้าเศร้าเลยนะ
เห็นไหม
เห็นทำหน้าเศร้าผมก็เฮ้ยผมไม่ตีแล้วให้อาจารย์หนิงเขาตีดีกว่า
งั้นผมขอบคุณมากแล้วกัน <laughs> ที่หากันต่อครับ
เดินทางมาประมาณสักกิโลกว่าจากหมายเมื่อกี้ครับที่อาจารย์หนิงโดนกระสูบนะครับก็ตอนนี้มาอยู่หน้าอำเภอเสนานะฮะเห็นอาจารย์หนิงว่าเมื่อก่อนนี้กระสูบแถวนี้เยอะนะครับเดี๋ยวลองไล่ตกดูนะครับแต่ดูหมายแล้วก็สวยอยู่นะครับ
ลงสีเก่าวันนี้
ถ้าไม่ลงสีน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่ดูบรรยากาศแล้วก็ใช้ได้อยู่
บรรยากาศหน้าตึงยิบหาย สวยพี่ โดนแล้ว
มันออกมากัดแล้วเนี่ย แหมไม่มีช่อนมาออกสักจุ๊บเนาะ
โอ้ย แม่งโนชโดได้ยังไงวะ
เฮ้ยมันก็อยู่ติดกันเลยนะดูในแมปอ่ะ เฮ้ยมีแม่งสวยวะหนิง เราอย่าปล่อยผ่าน โอ้โหเงียบได้ไงวะ
เออ ต้องน้ำลงกว่านี้เว้ยพี่แล้วมันจะขึ้นมาจิบอยู่ริมเต็มเลยอะแบบ โคตรน่าตีเท็กซัสอะไม่ก็ตีปลั๊กใส่อย่างเงี้ยแม่งกัดที่ผมได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กัดไม่อยู่
เห็นแล้ว ย้ำย้ำย้ำ ก็มีนี่
ยังอยู่ยังอยู่ นี่แหละดอกนี้แหละโดน
เอ้ย
เห็นตีตามใต้ร่มเงาเดียวเลยนะฮะไม่ได้เน้นตรงไหนเลยนะครับจังหวะมันขึ้นมาให้เห็นตัวนะครับเท่านั้นแหละพอเผยตำแหน่งก็เรียบร้อยฮะเราก็โซโล่เลยย้ำไปไม้ที่3นะครับได้เรื่องเลยฟ้ารั่นนะครับส่งแบบมีกล้ามนะครับกัดแบบ
ฟ้าลั่นบันเทิง
เต็มๆเลยแทบไม่ได้ส่งเลยวัดบินมาเลยนะฮะ
ได้ปลาพูดอะไรก็ได้
ใช่มันเราต้อง present หน่อยขายของนิดนึง <laughs> ไซส์กำลังดีไซส์ประมาณสัก
กด
2-3 ขีดกำลังได้ทอดอยู่เราก็จะหาตัวต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงอย่างน้อยก็อาจจะกลับไปเก็บกระสูบตรงตอหม้อใช่ไหมอาจารย์หนิง
ใช่เดี๋ยวเรากลับไปเก็บกระสูบลงตอหม้อก่อนกลับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วใช่ไหม
ใช่
ร้อนแบบรุนแรงมากอ่ะ
อากาศนี่ร้อนจัดๆอาจจะได้ไปช่อนตามใต้บ้านนี้ใช่ไหม อุ้ย
ดู
ชะโด
ครับ
ชะโดชะโด
โจ
โหจานหนิงอะโดอะไรวะโดป๊อกเหรอ เฮ้ยไซส์ดีว่ะ
โอ้มีสายอยู่หาจนเจอ ชะโดแม่น้ำน้อยร้ายสี
โหจานหนิงโดน
ม่วงนะ
หวยออกที่จานหญิง
เดี๋ยวนะ
กูจะตีอยู่แล้วเมื่อกี้ไซส์โลกว่าเกือบ2แล้วเนี่ย
เกือบสองได้นี่ สองได้ว่ะพี่
เออ ไซส์2ได้ ชะโดป่าด้วย
นี่ครับสไลด์ไปโบ๊ะเลยทีเดียว จะโดนแม่น้ำน้อย
สุดยอด
โบ๊ะบะโบ๊ะบะใจร้ายนะสีม่วง
อะไรวะ หล่อแซงกูได้ไงวะเนี่ย <laughs> ขาไปนี่พลังเยอะนะ มีแรงยก ขากลับนี่ <laughs>
20% น่ารักอ่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้เสร็จภารกิจนะครับตะลุยแม่น้ำน้อยนะครับที่เสนาจังหวัดอยุธยานะครับสรุปผมประกอบการนะครับก็มีผมกระสูบหนึ่งนะครับช่อนหนึ่งอาจารย์บีอะไร
กระสูบตัวใหญ่อยู่
กระสูบตัวใหญ่
เดี๋ยวดูในช่องครับ
ของอาจารย์หนิงนี่หล่อสุดชะโดหนึ่งนะฮะ
หมามืด
แล้วก็กระสูบสองนะฮะ
หมามืด
ให้มันเป็นทีของผมบ้างเถอะ แห้วมาหลายอาทิตย์แล้ว
แห้วมาหลายทีแล้วนะโอเควันนี้ก็ถือว่าจบภารกิจนะครับตะลุยแม่น้ำน้อยนะครับถือว่าทุกคนคอมพลีทกันหมดนะครับไม่มีใครแห้วนะครับสุดท้ายผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็รอชมคลิปใหม่ว่าผมจะไปที่ไหนต่อนะครับผมสวัสดีครับ